ใครโดดก่อนได้เปรียบแล้วเนี่ยเอาล่วง
ไม่ได้เริ่มถ่ายเลยไอ้ฮาน แม่
ไอ้กำ
งไฟกันแล้วไอ้เหี้ย เอาใหม่เอาใหม่มาใหม่
ต่างคนต่าง
วันไฟ
คู่ขาวดำ คู่ดำแดงเฮ้ยอย่าเพิ่งเราดูเป็นกลางเราดูเป็นกลาง
โดด เฮ้ยเต้
เออเก็บเลยเก็บ
เรายืนดูเป็นกลางเรายืนดูเป็นกลางกูไม่เกี่ยวยืนดูเป็นกลางมา
ขอไว้อะไรเขา
เต้ส่งแฟบมาให้หน่อย
ล่วงไว้อะไร
ฮะเปิดแฟบแล้ว
ส่ง
เปิดแฟบแล้วเนี่ย
ไม่ใช่แบบเขาลืม เขาไม่ได้ก๊อปมา
อีก 19 นาทีเปลี่ยนแมป
เหรอ เอามานี่มานี่ มานี่มานี่
อะไรล่ะ
มานี่มายืนตรงนี้
ไม่
ส่งไปทางสกาย
รอพวกนั้น รอพวกสองคนมาไฟกัน เฮ้ยอย่าเพิ่งดิไป
อ้าวตัวแทนฝั่งน้ำเงินออกมาแล้ว
ตัวแทนฝั่งน้ำเงินอยู่ไหน มาทางนี้ เฮ้ยบอลไปยืนอยู่นี่ไปยืนอยู่นี่ดิไปยืนอยู่นี่
มาตรงนี้อีก
เอ้
อ่ะไปไปไป
เอ้ย
เรียกขวัญกำลังใจเขาอะ
เฮ้ยเอา
<chuckles> อร่อยมากเลยพี่
เออ ปาร์ตี้ <laughs> ปาร์ตี้คุยน้ำเยี่ยว
ไปยืนดิไปยืนดิไปยืน
ไปเร็ว
เออมันจะฆ่ากันสักทีไหมเนี่ย
บอลไม่เปียกน้ำเยี่ยวอ่ะให้บอลเปียกด้วยดิ
สดาหายแล้ว
เฮ้ยเอาเยี่ยวคนละอันดิเฮ้ยเดี๋ยวปลาเยี่ยวใส่ไอ้บอลเอออย่างนี้
เออ เออ 3 2 1แล้วปะเดี๋ยวชาร์จก่อน์
เดี๋ยว เราชาร จเยี่ยวก่อนเดี๋ยวชาร์จเยี่ยวก่อน
ชาร์จเต็ม
โอ้
อ่ะพร้อมละ
โอ้
3
ฮะผัดกันปลา
2 3 2 1
เอื้อนะมาเชง
ปล่อย
ไปเลย
หยอ
ไอ้สัตว์กู
เอา
<laughs>
แม่งดันกู
บอลยังไงก็แพ้ว่ะ
กูไม่เกี่ยวยืนดูเป็นกลาง
<laughs>
เฮ้ยมันโด
เฮ้ยไว้อ้าวไว้อะไรดิ
อ่ะทำไม Recon ได้อ่ะ
โดมิเนตไงกูปลาเยี่ยว
เฮ้ย
กูไม่เกี่ยวยืนดูเป็นกลาง
<chuckles> ไว้อะไร
กระโดดมาชนกูอ่ะไม่ให้กูกระโดดอ่ะ
ไม่เกี่ยวยืนดูเป็นกลาง
ไม่ใช่เขากระโดดมาก่อนแล้วบอลกระโดดมาแล้วก็ตบมันตก
ปาร์ตี้
ตา sniper บ้างเฮ้ยไปยืนก่อนไปยืนก่อน
จัดปาร์ตี้
โอเคครับรอบนี้เราจะใช้
จะตายแล้ว
Rocket Jumper
แข่ง rocket jump เปล่า rocket jump กลางอากาศแล้วเอา พวก
เดี๋ยวรออีกคนนึงก่อน
ทำไมยิงแล้วมันไม่ตาย
รู้ไหมเนี่ยยิง
กูเป็นอมตะกูใช้โปร
เอ๊ะทำไมคุณ
เป็นเหี้ยอะไร
ไม่ตาย
เหลือห้า My God
ออกไปดิสัตว์ออกไป
ฟาดทีบินเลย
โอ้
เอ้ย
บอกให้ออกไป
เป็นอีกอะไร
ออกไป
เอื้อ
เออนั่นแหละข้าวเลย
มาปลาเยี่ยวใส่กันก่อน
อ้าวได้ขาเทียมเฉยเลยดี
มา
ในที่สุดเจ้าก็ได้สิ่งที่เจ้า
เออชวะเอ
ว้า
เอ๊ะก็ตก
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
ไอ้พวกกู
ตีทีเดียวมีตายเลยเด็ก
ก็วายเยี่ยวอ่ะ
ตีทีเดียวยิงตาย
คริส
วายเยี่ยววายเยี่ยวแล้วฟันใครทีนึงก็ตายทั้งนั้นแหละ
คริสเฮ้ยปิงเขาแหลก
กูเคยเจอขวดเนี่ยที่มันเหมือนน้ำเยี่ยวเหมือนแบบเป๊ะๆอ่ะแล้วแม่งใส่น้ำเก๊กฮวยที่สีเหมือนเยี่ยวไว้
น้ำพริกหวย
กูก็นึกถึง TF เลยกูแบบเออเออแดกไม่ลง กลัวแดกไปแล้วกลัวแล้วใครต่อยกูจะติด critical อ่ะ
<laughs>
ตาแข่งเปล่า rocket jump ไอ้
That creepy son of a bitch อือ
ไอ้เหี้ยฮาวไอ้สัส โอ้โห มันทำอะไรของมันวะ
Fuck you โอ้ย
ว้า ว้า
มันจะลงไปทำไมวะ
อะไร
ตามาตาเรือ
มันจะลงไปทำไมวะ
เฮ้ยมันจิ้มตัวเอง
เด็กไม่มี